สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ผมจะอธิบายเกี่ยวกับการลบผงปถมังนะครับ ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญนะครับ แต่ก็อธิบายไปตามตำราของ อาจารย์อุรคินนะครับตำรับพระเวท108นะครับ สามารถนำมาอ่านศึกษากันได้นะครับ เป็นแนวทางได้ เริ่มต้นด้วยการนมัสการครูนะครับ องค์การบินทุนาถังอุปันนังพรหมาสหปตินามะอาทิกเปสุอาคโต ปัญจปทุมังทิสวานโมพุทธายะวันทนัง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะกัมมังประสิทธิเม อิเจวมัจจันตะนมัสเนยังนมัสสมโนรัตนตยังยัง ปุญญาภิสันทังวิปุลังอรัตถังตัสสานุภาเวนะหะตันตรายโย คาถานมัสการครูให้ว่า3รอบนะครับ แล้วก็เสกดินสอด้วยพุทธังยาวะชีวังสรณังคัจฉามิธัมมังยาวะชีวังสรณังคัจฉามิสังฆัง ยาวะชีวังสรณังคัจฉามิ นะครับ แล้วก็ทำการลบผง ลงณปถมัง ในวัดวรรคที่1นะครับ ปถมังพินทุกังชาตัง เมื่อลงพินทุแล้วก็เสกด้วยคาถานี้นะครับพินทุเอกังสุมังพันธังพินทุโทอังกุสังยถาพินทุตรีธรรมวิชาลันทะเอกพินทุวิชานะเย ส่วนที่สอง ทุติยังทันทะเมวะจะ เสกทันทะด้วยคาถานี้นะครับทันทะเอกังสุมังพันธังทันทะโทอังกุสังยถาทันทะตรีธรรมวิชาลันทะทเวทันทะวิชานะเย ส่วนที่สามลงเพทะตติยังเพทะกันเจวะ แล้วก็เสกเพทะด้วยคาถานี้นะครับเพทะเอกังสุมังพันธังเพทะโทอังกุสังยถาเพทะตรีธรรมวิชาลันทะตรีนิเพทะวิชานะเย ลงส่วนที่สี่ จตุถังอังกุสัมภวัง เสกอังกุด้วยคาถาอังกุเอกังสุมังพันธังอังกุโทอังกุสังยถาอังกุตรีธรรมวิชาลันทะจัตตุอังกุวิชานะเย ส่วนที่ห้า ปัญจมังศิระสังชาตังนะกาโรโหติสัมภโว แล้วจึงเสกศิระด้วยคาถานี้ศิระเอกังสุมังพันธังศิระโทอังกุสังยถา ศิระตรีธรรมวิชาลันทะปัญจศิระวิชานะเย แล้วก็นมัสการนะครับคาถาเสกก็เสก3รอบนะครับบทละ3รอบแล้วก็ นมัสการนะตรีนิกตวานการังปัญจสัมภวังก็ว่า3รอบนะครับตรีนิกตวานการังปัญจสัมภวัง ต่อไปก็ลบปถมังพินทุ นะตัวนี้นะครับ เป็นนะโมพุทธายะนะครับ ปถมังพินทุโลโปจะ ลบพินทุเป็น นะกาโรโหติสัมภโว ลบพินทุแล้วมา ลงตัวนะนะครับ ทุติยังทันทะเมวะทันทะโลโปจะ โมกาโรโหติสัมภโว ตติยังเพทะโลโปจะ พุทธกาโรโหติสัมภโว จตุถังอังกุโลโปจะ ทากาโรโหติสัมภโว ปัญจมังสีระโลโปจะ ยะกาโรโหติสัมภโว <coughs> สำเร็จเป็นนะโมพุทธายะ แล้วก็ นมัสการนะเสก นมัสการแล้วก็เสกนะโมพุทธายะนะครับ นะกาโรกุกุสันโธโมกาโรโกนาคมโนพุทธกาโรกัสสโปพุทโธทากาโรโคตโมพุทโธยะกาโรอริยเมตโย ปัญจพุทธานะมามิหังคาถานี้ว่า3รอบนะครับ นะกาโรปถมังชานังโมกาโรทุติยังชานังพุทธกาโรตติยังชานังทากาโรจตุถังชานังยะกาโรปัญจมังชานัง นะโมพุทธายะลักขณังสัพพพุทเทหิเทสิตังนะกาโรรูปคันโทโมกาโรเวทนาคันโทพุทธกาโร สัญญาคันโททากาโรสังขารคันโทยะกาโรวิญญาณคันโทปัญจพุทธานะมามิหังนรานะระหิตังเทวัง นระเทเวหิปูชิตังนรานังกามปังเกหินะมามิสุขตังชินังโมหะมานังปาริชิตังโมหะมัตตัง ปกาสิตังโมหะสัพพัญญุตยานังโมหะชิตังนะมามิหังพุทโธพุทธานังพุทธตังพุทธลาภังปกาสิตังพุทธตังสมนุปตโตพุทธโชตังนะมามิหัง ทาตานังสัพพธัมมานังธาตุภูตังปกาสิตังทาตานังสัคคนิพพานังธาตุภูตังนะมามิหัง ยัตถาวุจจติสัมพุทธายัตถธัมมาสุทธศีลายัตถสังฆานุปตายัตถตินังนะมามิหัง คาถานี้ก็สามรอบนะครับ ต่อไปก็จะลบนะโมพุทธายะเป็นมะอาอุนะครับ <coughs> ลบ แบ่งเป็น ลบ3ครั้งนะก็คือลบนะโมลบพุทธาแล้วก็ลบยะนะครับ ปถมังนะโมโลโปจะ มะกาโรโหติสัมภโว ทุติยังพุทธาโลโปจะ อะกาโรโหติสัมภโว ตติยังยะโลโปจะ อุกาโรโหติสัมภโว สำเร็จเป็นมะอาอุนะครับ แล้วก็จะใช้คาถาสำหรับเสกแล้วก็นมัสการอุด้วยมะอาอุด้วยคาถานี้นะครับ มะอาอุลักขณังชานังมะกาโรพุทธลักขณังอากาโรธรรมลักขณังอุกาโรสังฆลักขณังอิเจตังรัตนัตยัง มะอาอุเมตตาจะมหาราชาสัพพสินิหาจะปุชิโตสัพพสุขา จะมหาลาภาสัพพโครทาวินาศสันติ คาถานี้เสก3รอบนะครับนมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนาทังอิสีจะสัจจพันธัง สังคามังอหังวันทามิตังสทา ธรรมเถโรธรรมกาโมธรรมคารุตถาคโตธรรมทัสสีธรรมราชาธรรมราชาธรรมสามีจเตนะโม อรหังปูชาสการังอรหังปาเทสุปูระเย อรหัตตะ พลัปปโตอรโหนามะจเตนะโมอุตตโมจตุโรพุทโธอุตตโมธัมมเทสยิอุตตโมโมขะตเทหังอุตตโมตังนะมามิหัง ก็ว่าคาถาบทละ3รอบนะครับ ต่อไปก็จะลบมะอาอุ ลบมะอาอุเป็นภควัม จะลบครั้งละครึ่งหนึ่งนะครับ ปถมังมะอัฏฐโลโปจะ ลบมะครึ่งตัวบังเกิดเป็นเศียรนะครับเศียรพระก็คือ ศีสะพุทธาวิ ชายเต ลบอะครึ่งตัวนะครับ ทุติยังอะอัฏฐโลโปจะ เป็นองค์พระนะครับ อังคพุทธาวิชายเต ลบอุครึ่งตัว ตติยัง อุอัฏฐโลโปจะ ปาทพุทธา วิชายเต ต่อไปก็จะลบส่วนที่เหลือนะครับก็คือตติยัง จตุถังมะเสสะโลโปจะ บังเกิดเป็นพระเนตรทั้งสองนะครับทเวเนตตะ พุทธาวิชายเต บังเกิดเป็นพระเนตรทั้งสอง แล้วก็ปัญจมังอะเสสะโลโปจะ ลบอะ ครึ่งตัวบังเกิดเป็น พระถันนะครับก็คือ ทเวธนุพุทธาวิชายเต บังเกิดเป็นพระทันนะครับ แล้วก็ลบอุที่เหลือก็คือ อัตถมังอุเสสะโลโปจะ บังเกิดเป็นพระหัตถ์แล้วก็พระบาทนะครับ ทเวหัตถะปาทพุทธาวิชายเต สำเร็จเป็น องค์พระควัมบดีนะครับ ต่อไปเมื่อ สำเร็จเป็นองค์พระควัมบดีแล้วนะครับ ก็จะ มีคาถาสำหรับเสกและก็นมัสการนะครับ ก็คือตรีนิอัคราควัมปติสวัสติสุขตังชานังนะมามิสุขตะเทรังนะมา มหาเตชังมหาตะปังภเลนะภละเตเชนะโหนตุเมชยมังคลัง คาถานี้ก็ว่า3รอบนะครับ แล้วก็จะลบ พระควัมบดีเป็นนวอุณาโลม ในลำดับต่อไปนะครับ ต่อไปก็ลบพระควัมเป็น นวอุณาโลมนะครับ ลบส่วนที่1นะครับ ก็คือส่วนศีรษะ ปถมังศีสะพุทธาโลโปจะ แล้วก็ไปบังเกิดเป็น อุณาโลมตัวที่1นะครับ ก็คือ <coughs> อุณาโลมาปัจจุปนาวิชายเต ลบส่วนที่2ครับ ทุติยังอังคาพุทธาโลโปจะ อุณาโลมาปัจจุปนาวิชายเต ตติยังปาทพุทธาโลโปจะ อุณาโลมาปัจจุปนาวิชายเต เมื่อสำเร็จเป็นอุณาโลมแล้วนะครับ ก็ นมัสการด้วย คาถานี้นะครับนามามิอุณาโล นามามิอุณาโลมัมปิพุทธโลมะเสฏฐังรูปังโลกะเสฏฐังจะสกาลัง อุณาโลมังวันทามิตัง คาถานี้ก็นมัสการสามรอบนะครับ ต่อไปก็ลบอุณาโลมนะครับ เป็นศูนย์ลบ ปถมัง ตรีณิ อุณาโลมโลปัง สุญญการัง โหติ สัมภโว ก็มาบังเกิดเป็นศูนย์นะครับ ต่อไปก็นมัสการศูนย์นะครับ Namāmi jotiparamatthasuññaṃ, namāmi suññaṃ paramatthadessaṃ, namāmi desaṃ paramatthasuññaṃ, yaṃ yaṃ pana desaṃ namāmi buddhaṃ. คาถานี้ก็ใช้สำหรับนมัสการศูนย์นะครับ ก็ว่าสามรอบนะครับ ลบศูนย์เป็นมหาศูนย์นะครับ Dutiyaṃ suññakāralopaṃ. Mahāsuññakāraṃ hoti sambhavo. เมื่อลงมหาศูนย์แล้วก็เสกนมัสการด้วยคาถาเดิมนะครับ ก็คือ Namāmi jotiparamatthasuññaṃ, namāmi suññaṃ paramatthadessaṃ, namāmi desaṃ paramatthasuññaṃ, yaṃ yaṃ pana desaṃ namāmi buddhaṃ. ว่าสามรอบนะครับ ต่อไปก็จะลบมหาศูนย์เป็นศูนย์นิพพานครับ Tatiyaṃ mahāsuññakāralopaṃ. Nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ. สำเร็จเป็นศูนย์นิพพานนะครับ ก็เสกนมัสการด้วยคาถาเดิมนะครับ ก็คือ Namāmi jotiparamatthasuññaṃ, namāmi suññaṃ paramatthadessaṃ, namāmi desaṃ paramatthasuññaṃ, yaṃ yaṃ pana desaṃ namāmi buddhaṃ. ว่าสามรอบนะครับ สำเร็จ Paṭhamaṃ mahāvaggaṃ niṭṭhitaṃ นะครับ ก็คือจบวรรคที่ 1 นะครับ เมื่อจบวรรคที่ 1 แล้ว ก็จะทำการลบศูนย์นิพพานนะครับ ก็จะลบด้วยอาการ 32 ก็คือ Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti. ก็จบวรรคที่ 1 ไปนะครับ อาจจะมีการผิดพลาดบ้างนะครับ เพราะยังไม่ชำนาญนะครับ ก็เปิดทำตามไป ทำตามตำราไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะลงวรรคที่ 2 ที่ 3 ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ